สังคมเรานะต้องจัดการเรื่องการเงินจริง ๆ จังๆละคนส่วนใหญ่รู้แต่วิธีหาเงิน รู้แต่วิธีใช้เงิน แต่ไม่รู้ว่าเราจะวางแผนให้เรารอดทางการเงินได้ยังไง ข้อที่ 1 ชีวิตที่ร่ำรวยของคุณหน้าตาเป็นยังไง อันนี้เราเอา imagine เลยนะ บางคนอาจจะมีชีวิตที่แบบปาร์ตี้ไปเที่ยว เที่ยวรอบโลกอยู่กับครอบครัวพร้อมหน้า ไปเที่ยวกับครอบครัวอยู่กับมีเวลาอยู่กับลูก ได้ชีวิตใครชีวิตมัน ก่อนจะวางแผนการเงินต้องรู้ก่อนว่าตัวเราต้องการอะไร เขียนลงมาเลย ข้อที่ 2 แล้วความจริงเป็นยังไง คุณผิดพลาดอะไรมาไม่สำคัญ การที่เรากำลังจะคิดว่าความจริงตอนนี้เป็นยังไง คือการที่คุณเริ่มต้นใหม่ ไม่ใช่หมกปัญหานั้นไว้ แล้วทำเป็นมองไม่เห็น เพราะคุณจะไม่สามารถแก้ปัญหาได้ ถ้าวันนี้คุณไม่เอาความจริงมาเผย เราจะมีชีวิตในฝันในแบบที่เราต้องการได้ เราต้องเริ่มวางแผนตั้งแต่วันนี้ เช่น อันแรกคือ fixed cost ของคุณเท่าไหร่ เช่น ค่าบ้าน ค่าน้ำไฟ หนี้ต่างๆ มันเท่าไหร่ เป็นใช้ทั่วไป ค่าเสื้อผ้า กินกาแฟ อาหาร เท่าไหร่ ถัดมาคือเงินเก็บไปเที่ยว ซื้อของชิ้นใหญ่ มีหมดเลย ลงทุนมีไหม กองทุน หุ้น ประกัน มีไหม ไม่มีไม่เป็นไร ใช้เยอะไม่เป็นไร เรากำลังเขียนออกมาเพื่อดูว่า ฉันขาดอะไรบ้างเนี่ย แต่ถ้ายังจัดการค่าใช้จ่ายตัวเองไม่ได้ อย่าเพิ่งลงทุน ไปเคลียร์สิ่งที่คุณทำไว้ก่อน ถ้าไม่เคลียร์ก็หาเงินเพิ่ม 3 แก้ทุกอย่างแล้วเริ่มใหม่ ไม่เป็นไร เริ่มใหม่ได้เสมอ ใจเย็นๆ รอสิ่งที่ใช่ แล้วฝึกนิสัยตัวเองให้ดี control ตัวเองให้ดี มีหนี้เคลียร์หนี้ แล้วฝึกนิสัยตัวเอง ถ้าฉันจะใช้บัตรเครดิต ฉันต้องมีเงินนอนอยู่ในบัญชีนี้แล้ว นี่คือการฝึกนิสัย ปัญหาทางการเงินคือนิสัย ไม่ใช่สิ่งที่คุณเปลี่ยนแปลงไม่ได้ แต่นิสัยมันแก้ยาก เซตศูนย์ใหม่ เริ่มต้นใหม่ อยากมีไลฟ์สไตล์ที่ดี อยากมีชีวิตที่หรู หาเงินเพิ่มไม่ได้ เป็นหนี้ก็แค่ใช้หนี้ แล้วไม่ใช่ใช้หนี้จากการยืมมา แต่ต้องหารายได้ สร้างศักยภาพตัวเองใหม่